ทีวีดาวเทียม ซี แซด Vision ข่าวไทย ไลฟ์ออนไลน์ ข่าวนําสมัย จริงใจ ใกล้ชิด มิตรมวลชน
สวัสดีครับ ผมนายณรงค์ ขาวนวล นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลน้ำคอก ประธานคณะกรรมการสันนิบาตเทศบาลจังหวัดระยอง ขออนุญาตถอดแมสนะครับ เนื่องจากสถานการณ์ของจังหวัดระยองในตอนนี้นะครับ ก็ทุกท่านก็พอจะทราบดีว่าโควิดของจังหวัดระยองก็ขอให้พี่น้องประชาชนทุกๆท่านนะครับ จงตระหนักและระวังตัว เพราะว่าเราต้องระวังตัวของเราเองนะครับ ไม่ว่าจะไปไหนเราต้องใส่แมส แล้วก็พื้นที่ที่ไม่ควรไปก็ขอให้งดนะครับ ช่วงนี้ เพราะว่าเรามันจะช่วยกันรักษาภาพพจน์ของจังหวัดระยองให้กลับคืนกลับมาเหมือนเดิมอีกครั้งหนึ่งครับ ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่นี้ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กำลังจะผ่านไปและ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กำลังจะเข้ามานี่ก็ขอให้พี่น้องประชาชนชาวตำบลน้ำคอกทุกท่านและพี่น้องประชาชนของจังหวัดระยองของเราจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ ขอให้บุญบารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และบารมีของพระเจ้าตากสินมหาราช พระพุทธอังคีรส หลวงปู่ทิมที่เราชาวตำบลน้ำคอกได้นับถือ จงดลบันดาลประทานพรให้ท่านทั้งหลายจงมีแต่ความสุขความเจริญ คิดอะไรก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจน และขอให้ร่ำรวยทุกๆคนตลอดปีและตลอดไปครับ ขอบคุณครับ
ทีวีดาวเทียม ซี แซด Vision ข่าวไทย ไลฟ์ออนไลน์ ข่าวนําสมัย จริงใจ ใกล้ชิด มิตรมวลชน